สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับครูหยกอยากสอนนะครับ อีกหนึ่งสัปดาห์นะครับของการเรียนออนไลน์นะครับ อ่านะครับ วันนี้นะครับนักเรียน เตรียมหนังสือเทคโนโลยีเลยนะครับ วิชาวิทยาการคำนวณนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องนะครับ การปกป้องข้อมูลส่วนตัวนะครับ เด็กๆรู้จักข้อมูลส่วนตัวหรือเปล่าเอ่ยนะครับ ข้อมูลส่วนตัวคืออะไรนะครับ เราจะมีวิธีการปกป้องข้อมูลส่วนตัวยังไงนะครับ แล้วถ้าคนอื่นรู้ข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ จะเป็นผลดีหรือเป็นผลเสียอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้กันนะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับครูขอ สำรวจพวกเราก่อนนะครับ นักเรียนตอบคำถามครูสี่ข้อนี้ได้หรือเปล่าเอ่ยนะครับ นักเรียนตอบหน้าโทรศัพท์ของนักเรียนเองเลยนะครับ วันเกิด อ่าอันนี้คุณครูพิมพ์ผิดนะครับ จริงๆต้องอ่าเขียนว่าวันเดือนปีเกิดเนาะวันเดือนปีเกิดอันนี้คุณครูพิมพ์ผิดนะครับ วันเดือนปีเกิดของเพื่อนอ่านักเรียนรู้หรือเปล่าเอ่ยเพื่อนสนิทเราเกิด วันเดือนปีที่เท่าไหร่อ่าใครตอบได้นะครับ ตอบหน้าโทรศัพท์ของเรียนเลยนะครับคำถามที่สอง หมายเลขโทรศัพท์ของพ่อนะครับ หรือของแม่ก็ได้นะครับอ่าใครตอบได้นะครับ ตอบที่หน้าโทรศัพท์ของตัวเองเลย ห้ามถามนะ ห้ามถาม ห้ามถามอ่าถ้ารู้ก็ อ่าถ้าเรียนรู้เรื่องเรียนตอบเลย ถ้าไม่รู้ห้ามถามนะ วันนี้ห้ามถาม ข้อที่สาม ที่อยู่บ้านนะครับ ที่อยู่บ้านคืออะไรคือคือบ้านเลขที่นั่นเองอ่าใครรู้อ่าเด็กๆตอบหน้าโทรศัพท์เลยนะครับ ตอบเสียงดังฟังชัดเลยนะครับ และข้อที่สี่นะครับ ถ้าบ้านใครมีสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงที่บ้านเราชื่ออะไรอ่านักเรียนลองประเมินตัวเองสิ สี่คำถามของคุณครูนะครับ เด็กๆนะครับ มีข้อมูลจากสี่ข้อนี้นะครับ เด็กๆมีข้อมูลกี่ข้อเอ่ยนะครับ ข้อที่ข้อที่หนึ่งวันเดือนปีเกิดของเพื่อน ข้อที่สองหมายเลขโทรศัพท์ของพ่อหรือของแม่ก็ได้นะครับ เลือกคนใดคนหนึ่งนะครับ ข้อที่สามที่อยู่บ้านนะครับ หรือบ้านเลขที่นั่นเองนะครับ และข้อที่สี่สำหรับเด็กๆที่บ้านมีสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงที่บ้านชื่ออะไร นะครับ จากสี่ข้อเด็กๆตอบได้กี่ข้อเอ่ยนะครับอ่าอันนี้คือข้อมูลนะครับ ข้อมูลนะครับ มาดูสไลด์ที่สามนะครับ อ่าอันนี้เป็นเหตุการณ์สมมุตินะครับ เหตุการณ์สมมุติคุณครู สมมุติว่านะครับ เราจะไปเที่ยวทัศนศึกษากันนะเราจะไปทัศนศึกษากันนะครับ นักเรียนป สอง นะครับ เราจะไปทัศนศึกษากันนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ก่อนที่เราจะไปทัศนศึกษานะครับ ครูก็บอกว่าให้พวกเราทำไม เรามาทำป้ายคล้องคอกันนะคะ เพื่อพลัดหลงจะได้ติดต่อกันได้นะครับอ่านักเรียนรู้จักป้ายคล้องคอไหมเอ่ยนะครับเวลานักเรียนสังเกตนะเวลานักเรียนจะไปไหนมาไหนกับทางโรงเรียนนะครับทางโรงเรียนจะมี ป้ายคล้องคอให้นะครับภายในป้ายคล้องคอก็จะมีข้อมูลต่างๆที่ระบุถึงตัวนักเรียน นะครับ อ่าเสร็จแล้วปุ๊บคุณครูก็ให้นักเรียนทำไม ออกแบบเลยให้กระดาษไปหนึ่งใบนักเรียนออกแบบเต็มที่เลยนะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์สมมุตินะ นักเรียนออกแบบเลยว่า ป้ายคล้องคอของนักเรียนนะครับควรจะมีข้อมูลอะไรบ้างเผื่อนักเรียนพลัดหลงนะครับเวลานักเรียนสมมตินักเรียนไปเที่ยวเนาะนักเรียนพลัดหลงปุ๊บ นักเรียน ยื่นป้ายคล้องคอเนี่ยให้เจ้าหน้าที่ดู ช่วยโทรหาคุณพ่อคุณแม่หนูหน่อยนี่เบอร์อยู่ในป้ายคล้องคอนี้นะเราก็จะสามารถโทรตามหาผู้ปกครองได้เนาะนักเรียนจะใส่ข้อมูลอะไรลงไปในป้ายคล้องคอบ้างนะครับนักเรียนก็ออกแบบกันเต็มที่เลยนะครับอ่านี่คือของป้อมอ่าคนกลางคือโป้งและคนขวาสุดขวาสุดคือกุ้งนะครับอ่าสามคนนี้นักเรียนลองสังเกตนะสามคนนี้ออกแบบป้ายคล้องคอใส่ข้อมูลกัน แน่นเลยนะครับของป้อมป้อมใส่ข้อมูลอะไรบ้างนะครับก็อันดับแรกแน่นอนนะครับป้ายนี้จะต้องระบุก่อนว่าเราชื่ออะไรเนาะ อันดับแรกป้อมบอกว่า ข้อมูลอันดับหนึ่งเด็กชายป้อมห้องปสอง ห้องปสองกอไก่อ่าบ้านเลขที่สิบพกเงินมาสี่สิบห้าบาทโอ้นี่บอกละเอียดมากนะครับบอกแม้กระทั่งเอาเงินมาเท่าไหร่เกิดวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมปีขานนะ รหัสผ่านตู้เซฟ หนึ่งสามสามสาม วางไว้ใต้เตียงห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่ ชอบกินข้าวผัดไก่ไข่ดาวอ่านี่คือข้อมูลป้ายคล้องคอของป้อมนะนักเรียนฟังดูแล้วนะครับ ข้อมูลของป้อมเป็นยังไงเอ่ยแน่นไหมแน่นไหมอ่า ต่อไปข้อมูลของโป้งบ้างโป้งออกแบบป้ายคล้องคอมีอะไรบ้างนะครับอันแรกอ่าเด็กชายโป้งปสองมีพี่น้องหนึ่งคนนะครับเป็นฝาแฝดชื่อก้อยมีหุ่นยนต์ชื่ออิ่มพ่อเป็นเกษตรกรปลูกข้าวเลี้ยงสัตว์ พบรักกับแม่ที่ดอยเสมอดาวนี่บอกแม้กระทั่งว่าพ่อกับแม่ไปพบรักกันที่ไหนนะ <laughs> ข้อมูลส่วนตัวนะครับของโป้งและสุดท้ายข้อมูลส่วนตัวของของกุ้งนะครับกุ้งเขียนข้อมูลส่วนตัวอะไรบ้างเอ่ย นะครับเด็กหญิงกุ้งเรียนอยู่ชั้นปสองกรุ๊ปเลือดบีเกิดปีเถาะนะครับ บ้านอยู่ติดกับสวนสาธารณะนะครับรหัสปลดล็อกโทรศัพท์ของคุณพ่อคือหกห้าสี่สามสองหนึ่งอ่าถ้าใคร ไปหยิบโทรศัพท์ของพ่อกุ้งมานี่สามารถทำไมปลดล็อกโทรศัพท์พ่อกุ้งได้เลยนะครับหมายเลขโทรศัพท์ของคุณพ่อคืออ่าตามนี้เลยศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งอ่านะครับแพ้อาหารทะเลอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูไปไวเกิน กลับมาก่อนอ่าแพ้อาหารทะเลเงินเดือนคุณแม่ ห้าหมื่น บาทโอ้โหนี่บอกละเอียดยิบเลยนักเรียนลองสังเกตนะทั้งสามคนนี้ นะครับเขาให้ข้อมูลมา อ่าแตกต่างกันเนาะ อ่าของป้อมนี่ให้ อะไรมาบ้างอ่ารหัสมีรหัสตู้เซฟด้วยของโป้งนี่มี บอกด้วยว่าคุณพ่อคุณแม่ทำอาชีพอะไรพบรักกันที่ไหนนะครับของกุ้งนี่บอกรหัสโทรศัพท์ของคุณพ่ออ่าแล้วบอกด้วยว่าคุณแม่เงินเดือน ห้าหมื่น นะครับอ่านักเรียนใส่ข้อมูลมาตามนี้นักเรียนว่าจะเกิดผลดีผลเสียอย่างไรนะครับดูสไลด์ต่อไปนะครับอ่าเขาบอกว่าข้อมูลส่วนตัวเนี่ยบางครั้งนะครับเราจะต้องไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวมากเกินความจำเป็นนะครับอย่างเช่นของกุ้งเนี่ย เขาบอกว่ากุ้งเรียนอยู่ชั้นป สอง อันนี้โอเคนะครับกรุ๊ปเลือด บี อันนี้ก็พอได้เกิดปีเถาะ บ้านอยู่ติดกับสวนสาธารณะอ่าวรรคแรกนี่โอเคเลยนะครับถ้าสมมติพลัดหลงอ่าเจ้าหน้าที่สามารถพาไปพากุ้งไปส่งที่บ้านได้เพราะรู้แล้วนะครับว่ากุ้งบ้านอยู่ติดกับสวนสาธารณะแต่หลังจากนั้นก็คือรหัสปลดล็อกโทรศัพท์ของคุณพ่อนะครับอันนี้เป็นข้อมูลส่วนตัวที่ทำไม ควรจะบอกใครหรือไม่อ่าเรื่องของรหัสนะครับไม่ควรบอกใครเนาะอันนี้เป็นข้อมูลส่วนตัวที่ควรจะ ปกปิดไว้นะครับไม่ควรให้ใครรู้นะครับอ่าแม้กระทั่งเงินเดือนคุณแม่ ห้าหมื่น อันนี้ก็ควรจะปกปิดไว้ไม่ควรบอกเพราะอะไรนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ทำไมข้อมูลส่วนตัวบางอันนะครับสามารถเปิดเผยได้บางอันไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่าข้อมูลส่วนตัวที่นักเรียนสามารถที่จะเปิดเผยได้ก็คือนะครับชื่อนักเรียนอ่าอันนี้เปิดเผยได้ไม่เป็นอันตรายนะครับชั้นเรียนชื่อโรงเรียนชื่อคุณครูหมายเลขโทรศัพท์ของครูอ่าข้อมูลพวกนี้นะครับเรียนสามารถเปิดเผยได้นะครับจะไม่เป็นอันตรายกับตัวเรานะครับ อ่านอกเหนือจากนี้นะครับที่สามารถเปิดเผยได้ก็อาจจะเป็นน้ำหนักส่วนสูงอ่าหมายเลขโทรศัพท์ของคุณพ่อคุณแม่อ่าพวกนี้สามารถเปิดเผยได้นะครับแต่สิ่งที่นักเรียนควรจะปกปิดไว้นะครับก็คือหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับอ่าอันนี้ห้ามให้ใครรู้นะครับเพราะว่ามิจฉาชีพจะเอาเลขบัตรประชาชนของเรานั้นไปทำในสิ่งที่ไม่ดีได้นะครับ อ่าทะเบียนรถนะครับทะเบียนรถอ่าก็ไม่ควรจะเปิดเผยมากจนเกินไปนะครับ อ่าบ้านเลขที่นะครับที่ซ่อนของสำคัญอ่าเนี่ยที่ซ่อนของสำคัญเรียนสังเกตของ ของใครนะเดี๋ยวย้อนกลับไปดูหน่อย อ่ารู้สึก จะของป้อมนี่เรียนสังเกตไหมป้อมบอกว่ารหัสตู้เซฟคือหนึ่งสามสามสามวางไว้ใต้เตียง ห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่อ่าถ้าสมมุติขโมยรู้เอ้ยป้อมบ้านอยู่ตรงไหนเนี่ยป้อมมีตู้เซฟด้วยตู้เซฟวางอยู่ตรงนี้พร้อมรหัสเลยนะครับขโมยสามารถเข้าไปเปิดตู้เซฟได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอันตรายเนาะ อ่ามีอะไรอีกที่ไม่ควรเปิดเผย เลขที่บัญชี อ่าเลขที่บัญชีธนาคารนะครับไม่ควรให้ใครรู้มากจนเกินไปเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราทำธุรกรรมทางอินเทอร์เน็ตเนาะเดี๋ยวจะโดนเขาเรียกว่าดึงข้อมูลออกไปนะครับรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านทุกรหัสเลย นะครับรหัสผ่านทุกรหัสทุกรหัสเลยไม่ว่าจะเป็นรหัสปลดล็อกโทรศัพท์มือถือนะครับรหัสอะไรอีกนะครับรหัส เอ ที เอ็ม อ่าพวกนี้นะครับไม่ควรให้ใครรู้เลยนะครับ อ่าต่อไปนะครับผลที่อาจจะเกิดจากการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวมากเกินไปอ่ามันจะมีผลเสียยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับถ้า สมมุติป้อมนะครับอ่าป้ายคล้องคอของป้อมนะครับบอก ถึงตำแหน่งของที่ตั้งตู้เซฟด้วยนะครับบอกรหัสด้วยนะครับถ้าสมมุติ ขโมยรู้ว่าบ้านป้อมอยู่ตรงไหนนะครับ บ้านป้อมก็จะเป็นอันตรายเนาะขโมยกระโจรก็จะทำไมรู้เลยว่าตู้เซฟบ้านป้อมอยู่ในห้องนอนของพ่อคุณแม่นะครับรู้แม้กระทั่งรหัสด้วยนะครับก็จะไม่ปลอดภัยนะครับโดนสวมรอยโดนสวมรอยอะไรก็คือ บัตรประชาชนนะครับบัตรประชาชนนะครับเลขบัตรประชาชนถ้ามิจฉาชีพได้เลขบัตรประชาชนของเราไปก็ จะสามารถนำเลขบัตรของเราเนี่ยไปสวมรอยนะครับเอาเลขบัตรเราไปแต่ปลอมเป็นตัวของเขาเองเนาะแล้วก็เอาไปทำอะไรที่มันไม่ดีนะครับอย่างเช่นเอาไปกู้เงินนะครับโดนกันเยอะนะครับกู้เงินนะครับ แอบถอนเงินนะครับรหัส เอ ที เอ็ม นั่นเองก็คือ อ่าอย่าให้ใครรู้รหัส เอ ที เอ็ม ของเราถ้าสมมุติเราทำบัตร เอ ที เอ็ม ตกหล่นหรือหายนะครับแล้วขโมยเขารู้ว่ารหัสเนี้ย นะครับมีรหัสบัตรเนี้ยมีรหัส เอ ที เอ็ม อะไรนะครับเขาก็สามารถเข้าไปกดเงินของเราออกมาได้หมดบัญชีเลยนะครับหรือแม้กระทั่งโดนกลั่นแกล้งนะครับมีใครหมั่นไส้เรานะครับรู้ว่าบ้านเลขที่เราอยู่ตรงไหนนะครับเราอาจจะโดนกลั่นแกล้งได้นะครับรู้ทะเบียนรถเรานะครับอุ้ยคันนี้มันรถของ ไอ้ เจ้าโป้งนี่นานะครับ หมั่นไส้นี่คันนี้รถโป้งทำไมทำการกรีดเลยเจาะยางนะครับอันนี้ก็จะเป็นอันตรายกับเราได้นะครับหรือแม้กระทั่ง โซเชียลนะครับ ข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลบางคนนะครับอชอบ ชอบในการอัพ status เนาะเล่น Facebook อัพ status บ่อยมากนะครับ ทุกชั่วโมงเลยเดี๋ยวอัพเด้อไปนู่นไปนี่วันนี้ไปกินข้าวร้านนี้ นะครับวันนี้ไปเที่ยวที่ไหนนะครับมันเคยมีเหตุการณ์นะนักเรียนว่า อัพ status Facebook บ่อยจนเกินไปทำให้มิจฉาชีพเนี่ยเขาเข้ามาติดตามความเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันของเรานะครับและเขาสามารถรู้ได้เลยว่า คนคนนี้นะครับ กี่โมงจะไปทำอะไรนะครับเพราะว่าเราเอาเราอัพ status มากจนเกินไปเขาก็จะจะอาศัยอา อาศัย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  ช่องทางตรงนี้นะครับเข้ามาทำมีดีมีร้ายกับเราได้นะครับอาจจะมาขโมยของอาจจะมาลักทรัพย์หรือแม้กระทั่งอาจจะมาลักพาตัวเราไปก็มีนะครับเคยมีเหตุการณ์นะครับ มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับอาศัยกันพ่อแม่ลูกสามคนนะครับ คนคนแม่เนี่ยนะครับติดโซเชียลเนาะชอบอัพ status Facebook อยู่ตลอดเวลานะครับอัพบ่อยนะครับจะไปกินข้าวจะไปเที่ยวไปไหนอัพตลอดนะครับบอกแม้กระทั่งว่าที่บ้านเนี่ยอาศัยกันอยู่สามคนนะครับเวลาไปไหนมาไหนไปด้วยกันทั้งบ้านเลยนะครับมีอยู่วันหนึ่งไปเที่ยวต่างประเทศกันนะครับโอ้โหอัพละเอียดมากไปสายการบินไหนบินกี่โมงไปประเทศอะไรกลับวันไหนนะครับนักเรียนว่าถ้าอัพแบบนี้อ่า นักเรียนว่าจะเกิดผลเสียยังไงกับครอบครัวเรานะครับแน่นอนมิจฉาชีพเข้ามาติดตามเราใช่ไหมเขาก็รู้แล้วเฮ้ยบ้านนี้นะครับอยู่กันสามคนพ่อแม่ลูกชอบไปเที่ยวนะครับไปเที่ยวต่างประเทศด้วยไปหลายวันนะครับพอไปหลายวันเสร็จปุ๊บนักเรียนว่าเกิดอะไรขึ้น อ่าขโมยเขาก็รู้แล้วว่าบ้านนี้ไม่มีใครอยู่นะครับตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนเนาะเพราะว่าเป็นไงเราอัพ status อัพ Facebook ไว้นะครับว่าไปเที่ยวต่างประเทศ วันนี้กลับอีกทีอีกหนึ่งอาทิตย์เลยนะครับแสดงว่าบ้านไม่มีใครอยู่นะครับขโมยก็ทำไม ชิลเลยนะครับหนึ่งอาทิตย์ไม่มีใครอยู่เข้ามาขโมยของบ้านเราได้ง่ายๆเลยนะครับก็จะเป็นอันตรายได้นะครับเพราะฉะนั้น การเล่นโซเชียลนะครับนักเรียนก็ต้องระมัดระวังด้วยเนาะเราต้องระมัดระวังด้วยอย่างเช่นของมีค่าต่างๆนะครับไม่ควรจะอัพลง โพสต์ลงโซเชียลมีเดียเยอะจนเกินไปนะครับจะทำให้ เป็นที่จับตาเนาะ แล้วก็จะเกิดอันตรายกับเรานะครับอาจจะโดนขโมยนะครับขโมยขึ้นบ้านหรือเขาอาจจะติดตามเราขับรถตามเราแล้วก็รอจังหวะที่เราเผลอนะครับทำการชิงทรัพย์เราได้นะครับก็มีข่าวให้เห็นกันบ่อยนะข้อมูลส่วนตัวนักเรียนก็ต้อง เป็นไงครับระมัดระวังเนาะก็ต้องระมัดระวังนะครับว่าข้อมูลอันไหนเราควรจะเปิดเผยได้นะครับอันไหนควรจะปกปิดนะครับอ่านี่ก็คือการปกป้องข้อมูลส่วนตัวนะครับเดี๋ยววันนี้นักเรียนมาทำแบบฝึกหัดนะครับเรียนเปิดหนังสือหน้าสามสิบสาม อ่าเนี่ยเปิดหนังสือหน้าสามสิบสามเลยอ่า วันนี้เราทำบทที่ห้านะครับชื่อบทว่า บางกอกมีเสาชิงช้า บนท้องฟ้ามีทางช้างเผือกนี่นะครับบทเรียนเราชื่อไพเราะมากนะครับบทที่ห้า นักเรียนเปิด กิจกรรมที่ ห้าจุดหนึ่ง นะครับหน้าสามสิบสามและสามสิบสี่นะครับชื่อกิจกรรมวันนี้ว่าข้อมูลเราอย่าบอกเขานะ อ่าข้อมูลเราอย่าบอกเขานะก็คือข้อมูลไหนบอกได้ข้อมูลไหนบอกไม่ได้นั่นเองนะครับให้นักเรียนพิจารณานะครับมีทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดข้อนะครับสิบเอ็ดข้อนักเรียนลองพิจารณาดูนะครับในแต่ละข้อนะครับจะมีวงกลมๆอยู่มีวงกลมอยู่นะครับนักเรียนใส่เครื่องหมายกากบาทลงใน ข้อมูลที่ไม่ควรจะบอกกับใครเนาะก็ควรเก็บไว้เป็นของตัวเองนะครับไม่ควรบอกใคร อ่านะครับสิบเอ็ดข้อ กากบาทนะครับอย่างเช่นอันแรกที่อยู่ ควรบอกใครไหมอันตรายไหมถ้าบอกใครนะครับข้อที่สองรหัสบัตรกดเงินหรือรหัส เอ ที เอ็ม อันนี้ควรบอกใครไหมถ้าไม่ควรกากบาท แต่ถ้าข้อไหนสามารถเปิดเผยได้ก็ปล่อยว่างไว้เนาะวันนี้กากบาทอย่างเดียวนะครับกากบาทในข้อที่ไม่ควรบอกใครนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับให้นักเรียนทำหน้า สามสิบสาม สามสิบสี่ นะครับอ่านักเรียนคนใดทำเสร็จแล้วนะครับถ่ายภาพนะครับหน้า สามสิบสาม และ สามสิบสี่ ส่งคุณครูในไลน์ส่วนตัวนะครับพร้อมกับ แจ้งชื่อและนามสกุลแล้วก็ชั้นเรียนของนักเรียนด้วยนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้นะครับ ก็วันนี้ให้เรียนลงมือทำงานได้เลยนะครับถ้าใครสงสัยตรงไหนนะครับนักเรียนสอบถามคุณครูในไลน์ ในไลน์กลุ่มของห้องเรานะครับหรือถามในไลน์ส่วนตัวของครูได้เลยนะครับ ใครพร้อมแล้วลงมือปฏิบัติได้เลยนะครับวันนี้ก็ครูมีงานเพียงเท่านี้นะครับขอให้นักเรียนทุกคนนะครับสนุกกับการเรียนนะครับแล้วพบกับครูหยกอยากสอนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ